เตรียมตัวรับข่าวร้อน หุ้น IPO ของ MRDIYT กำลังสร้างความตกตะลึงในตลาดหลักทรัพย์ เพราะพบว่าผู้ถือหุ้นใหญ่ได้นำหุ้นจำนวนมหาศาลไปค้ำประกันหนี้ส่วนตัว แต่มาดูกันว่าความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนั้นน่าสนใจแค่ไหน และอาจทำให้คุณคิดว่านี่เป็นโอกาสทองหรือกับดักที่ซ่อนเงา มาเริ่มจากจุดเริ่มต้นกันก่อนครับ บริษัท MRDIYT Holding ประเทศไทย จำกัด มหาชน หรือที่เรียกกันว่า MRDIYT กำลังจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปจองซื้อหุ้นสามัญเป็นครั้งแรก IPO จำนวนไม่เกิน หกร้อยห้าสิบห้า ล้านหุ้น โดยเสนอราคาเบื้องต้นอยู่ที่ แปดจุดสามศูนย์ ถึง แปดจุดหกศูนย์ บาทต่อหุ้น และกำหนดช่วงเวลาจองสำหรับนักลงทุนรายย่อยระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือโอกาสสำหรับผู้ที่สนใจตลาดหุ้นไทย เพราะ MRDIYT เป็นหนึ่งในบริษัทค้าปลีกที่เติบโตอย่างรวดเร็วแต่ละขั้นตอนของ IPO นี้มา พร้อมกับรายละเอียดที่สำคัญมากมายซึ่ง นางเงาจะวิเคราะห์ให้เข้าใจง่ายๆกัน มาดูกันที่การตั้งราคาเบื้องต้นนี้นะครับ จากเอกสารสำคัญอย่างไฟลิ่ง ซึ่งเป็นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหลักทรัพย์ และร่างหนังสือชี้ชวน พวกเขาใช้วิธีคำนวณจากกำไรสุทธิของบริษัทในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุด ตั้งแต่ไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดเก้า ล้านบาทแล้ว หารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมด หกพัน ล้าน สิบเจ็ดล้านเก้าหมื่นเจ็ดพัน หุ้น สมมติว่าขายหุ้นเพิ่มทุนทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น ทำให้ได้กำไรสุทธิต่อหุ้น อี พี เอส หรือ Earnings per share เท่ากับ ศูนย์จุดสามหก บาทต่อหุ้น สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่คุ้นกับคำนี้ อี พี เอส ก็คือ ตัวเลขที่บอกว่าบริษัทได้กำไรเท่าไหร่ต่อหุ้นหนึ่งหนึ่ง ซึ่งช่วยให้เราเห็นว่าบริษัททำธุรกิจได้ดีแค่ไหน และอัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรสุทธิต่อหุ้น พี อี Ratio ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์เก้า ถึง ยี่สิบสามจุดเก้าสอง เท่า ซึ่งหมายความว่า หากคุณซื้อหุ้นในราคานี้คุณจะต้องใช้เวลาเกือบ ยี่สิบสี่ ปีในการได้กำไรกลับมาเท่ากับราคาที่จ่ายไป นี่เป็นตัวชี้วัดที่นักลงทุนใช้เพื่อประเมินว่าหุ้นถูกหรือแพงเกินไปโดยทั่วไป พี อี ที่สูงอาจบอกว่าตลาดคาดหวังการเติบโตสูงแต่ก็เสี่ยงต่อการผันผวนเช่นกัน ส่วนการเสนอขายหุ้นในครั้งนี้แบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ ก่อนอื่นคือหุ้นสามัญเพิ่มทุนที่บริษัทเองเสนอขายไม่เกิน สี่ร้อยยี่สิบ ล้านหุ้น ซึ่งคิดเป็นไม่เกิน หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดหลังขายหรือไม่เกิน หกจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมสิทธิ์ของกรรมการและพนักงาน Fully Diluted ที่อาจแปลงเป็นหุ้นในอนาคตและอีกส่วนคือหุ้นจากผู้ถือหุ้นเดิมอย่าง เอ็ม ดี เอช สิงคโปร์ พี ที อี แอล ที ดี จำนวนไม่เกิน สองร้อยสามสิบห้า ล้านหุ้นคิดเป็นไม่เกิน สามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในกรณี Fully Diluted นี่ช่วยให้เห็นว่าการขายหุ้นครั้งนี้ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างใหญ่โตของบริษัทมากนัก แต่ยังคงรักษาพลังการควบคุมไว้กับผู้ถือหุ้นเดิม แต่ที่นี่คือจุดที่เริ่มน่าสนใจและอาจกลายเป็นข้อถกเถียง จากไฟลิ่งระบุว่าสัดส่วนหุ้นของผู้มีส่วนร่วมในการบริหารที่ไม่ได้อยู่ภายใต้ Silent Period ช่วงห้ามขายหุ้นเพื่อป้องกันการฉวยโอกาส มีถึง หนึ่งพันล้านสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ หุ้น หรือ ยี่สิบสี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด หลังขายเพิ่มทุนนี่แหละครับ คือจุดที่หลายคนอาจสงสัยว่าผู้บริหารมีอำนาจมากขนาดนี้ดีต่อการดำเนินงานหรือเสี่ยงต่อการตัดสินใจที่เอื้อตัวเอง ตามกฎของตลาดหลักทรัพย์ บริษัทต้องห้ามผู้ถือหุ้นบางกลุ่มขายหุ้นรวมกัน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้ว หลังขายและหลักทรัพย์อื่น ที่อาจแปลงเป็นหุ้นในช่วงหนึ่งปีหลังหุ้น เริ่มซื้อขายแต่หลังผ่าน หก เดือนพวกเขาสามารถขายได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ สอง นอกจากนี้สำหรับใบสำคัญแสดงสิทธิ์ อี เอส โอ พี Warrants ที่ให้กรรมการและพนักงานมีทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หน่วย หรือ สองจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ที่ต้องถูกห้ามขายตามกฎ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองว่ามีความซับซ้อน แต่เราจะอธิบายให้ชัดเจนสำหรับมือใหม่ ผู้มีส่วนร่วมในการบริหารและผู้ถือหุ้นปัจจุบันได้ทำข้อตกลงห้ามจำหน่ายหุ้นกับผู้จัดการการจัดจำหน่ายและผู้ซื้อเบื้องต้น หนังสือข้อตกลงห้ามจำหน่าย เพื่อไม่ทำธุรกรรมใดๆในหุ้นตลอดจนหุ้นที่เกี่ยวข้องเว้นแต่ในกรณีพิเศษบางอย่างเช่นนายจอมพงษ์ผู้ถือหุ้นใหญ่ สามารถขายหุ้นเดิมไม่เกิน สองร้อยสี่สิบห้า ล้านหุ้น ในราคา IPO ผ่านการซื้อขายใหญ่ Trade Report Big Lot ในวันแรกหุ้นขึ้นเทรด หรือนำหุ้น ห้าร้อยห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ หุ้นไปจำนำเพื่อค้ำประกันหนี้ส่วนตัวซึ่งนี่แหละครับคือข่าวที่ทำให้นักลงทุนผงะ เพราะการจำนำหุ้นขนาดใหญ่แบบนี้ถ้าผิดนัดหนี้ผู้ให้กู้สามารถขายหุ้นออกมาได้ และอาจทำให้ราคาหุ้นตกฮวบ แต่ทำไมนายจอมพงษ์ถึงทำแบบนี้ บางคนอาจเห็นว่าเป็นการบริหารความเสี่ยงส่วนตัวที่ดีแต่คนอื่น อาจมองว่าเป็นสัญญาณของการเงินที่ตึงตัวและนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่าง สำหรับการขายบิ๊กล็อตในวันแรกนั้น นายจอมพงษ์และกลุ่มได้แสดงความประสงค์ขายหุ้นเดิมไม่เกิน สองร้อยสี่สิบห้า ล้านหุ้น หรือ สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด ณ วันขาย IPO ให้กับผู้ถือหุ้นมาเลเซีย ซึ่งไม่นับเป็นส่วนของ IPO แต่จะไม่มีผลกระทบใหญ่ต่อโครงสร้างผู้ถือหุ้น หรือธุรกิจของบริษัท ตอนนี้มาถึงจุดที่อาจทำให้คุณคิดสองแง่ การนำหุ้นไปค้ำมาจิ้น ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจอมพงษ์ได้นำหุ้นของตน ห้าร้อยห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ หุ้น หรือ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมด หลังขาย IPO ไปจำนำเพื่อหนี้ส่วนตัวหุ้นเหล่านี้ ไม่ได้อยู่ใต้ Silent Period ดังนั้นจึงเสี่ยงต่อการขายออกถ้าผิดนัดนี้อาจทำให้ราคาหุ้นลดลง และนักลงทุนบางคนเห็นว่าเป็นการผูกความเสี่ยงของบริษัทเข้ากับชีวิตส่วนตัวของผู้ถือหุ้นใหญ่ แต่ผู้สนับสนุนอาจบอกว่าเป็นการใช้สินทรัพย์อย่างฉลาดเพื่อขยายธุรกิจส่วนตัวที่จริงแล้ว สถานการณ์เช่นนี้พบได้บ่อยในตลาด หุ้นโดยบางบริษัทใหญ่ใช้หุ้นเป็นหลักประกันกู้เพื่อลงทุนต่อแต่ก็เสี่ยงถ้าตลาดผันผวน คุณคิดอย่างไร นี่เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดหรือความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น เปลี่ยนมาดูเรื่องนโยบายเงินปันผลกันบ้างครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนหลายคนสนใจเพราะมันบอกถึงการแบ่งปันกำไร MRDIYT วางนโยบายจ่ายปันผลไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิหลังหักภาษี และสำรองต่างๆ แต่ต้องไม่เกินกำไรสะสม และพิจารณาจากหลายปัจจัยเช่น สภาพการเงินผลงานกระแสเงินสด และการลงทุนในอนาคตเงินปันผลต้องผ่าน มติผู้ถือหุ้นหรือคณะกรรมการประกาศจ่ายระหว่างกาลได้ถ้าผลกำไรเพียงพอ และรายงานในที่ประชุมต่อไปนี่เป็นนโยบายที่ดูน่าสนใจ เพราะแสดงให้เห็นความมุ่งมั่นในการคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้น แต่บางคนอาจถกเถียงว่าการจ่ายปันผลสูงอาจจำกัดเงินทุนสำหรับการขยายธุรกิจ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าบริษัทควรเน้นปันผลมากกว่าการเติบโต ก่อนจะพูดถึงผลประกอบการมาทำความรู้จักกับบริษัทกันก่อนดีกว่า MRDIYT จัดตั้งในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นผู้นำธุรกิจค้าปลีกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและสินค้าไลฟ์สไตล์ในไทยที่ใหญ่ที่สุด และเติบโตเร็วที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีส่วนแบ่งตลาด แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากรายงาน Frost Sullivan และสูงถึง สามสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่ม chain retailer ร้าน Mister DIY สาขาแรกเปิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปัจจุบันมีถึง หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด สาขาครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย ซึ่งแสดงให้เห็นการขยายตัวอย่างรวดเร็ว ลองนึกภาพดูสิครับจากร้าน เดียวสู่พันสาขาในเวลาไม่ถึง สิบ ปีนี่คือตัวอย่างของธุรกิจที่เข้าใจความต้องการลูกค้าในยุคดิจิทัล แบรนด์ Mister DIY ได้รับการยอมรับมากมาย เช่นรางวัล Brand of the Year จาก The World Branding Award ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า No หนึ่ง Brand Thailand Award สองพันยี่สิบสาม ในหมวด Specialty Store จาก Marketing และรางวัล Thailand S Most Admired Brand Award ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึง Specialty Store of the Year จาก Retail Asia Award ต่อเนื่อง สอง ปีนี้ ไม่ใช่แค่รางวัลแต่คือการยืนยันถึงความน่าเชื่อถือ และการตลาดที่แข็งแกร่ง ซึ่งอาจทำให้คุณมั่นใจในการลงทุนแต่ที่น่าสนใจคือในตลาดที่การแข่งขันสูงบางคนอาจสงสัยว่ารางวัลเหล่า นี้สะท้อนความจริงหรือแค่การโปรโมท คุณเชื่อว่ารางวัลเหล่านี้สำคัญแค่ไหนในการตัดสินใจซื้อหุ้น ตอนนี้มาดูผลประกอบการย้อนหลังกันครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่แสดงถึงความแข็งแกร่งของบริษัท จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้เพิ่มขึ้นจาก เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท เป็น หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสิบสี่จุดสี่ ล้านบาท อัตราการเติบโตเฉลี่ย ซี จี อาร์ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มจาก เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท เป็น เก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ด ล้านบาท อัตรา ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กำไรสุทธิเพิ่มจาก หนึ่งพันห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบาท เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบจุดสาม ล้านบาท ซี จี อาร์ สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และครึ่งปีแรกจาก เจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ ล้านบาท อัตรา สี่สิบแป จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเหล่านี้บอกอะไร มันแสดงให้เห็นการเติบโตที่แข็งแกร่ง แต่สำหรับมือใหม่ อย่าลืมว่ากำไรอาจผันผวนได้และการเติบโตแบบนี้ต้องการการจัดการที่ดีเพื่อคงต่อ สุดท้ายมาดูอัตราส่วนหนี้สินกันครับ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดทางการเงินสำคัญอัตราส่วนเงินกู้ที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครึ่งปี อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดแปดห้า ศูนย์จุดห้าห้า และ ศูนย์จุดสามเจ็ด เท่าตามลำดับการเพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาจากการกู้ยืม เพื่อปันผลและรีไฟแนนซ์แต่ลดลงในปีหลังๆ เพราะชำระหนี้และเพิ่มทุน นี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีเพราะแสดงว่าบริษัทจัดการหนี้ได้ดีแต่บางคนอาจมองว่าหนี้ที่เพิ่มขึ้นอาจเป็นความเสี่ยง ถ้าสภาวะเศรษฐกิจเปลี่ยน คุณคิดว่านี่เป็นระดับหนี้ที่ยอมรับได้หรือไม่ สรุปแล้ว MRDIYT น่าจับตาจริงๆ แต่เรื่อง